ประเวณีปี๋ใหม่เมือง สระเกล้าดำหัวครูอาจ๋ารย์แบบล้านนา แล้วก็ม่วนงันสันเล้า วันคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าเมตตานะครับ
เกียรติคุณอยู่มิห่าง ศิษย์เก่าใหม่ รวมใจทุกทิศทาง พวกเราต่างสามัคคีมีน้ำใจ
ก่อนอื่นก็ไปฟังคำสั่งเสียของหลวงพ่อก่อนตี้เปิ้นจะมรณภาพนะฮะ
ศิษย์เก่าทั้งหลาย โรงเรียนนี้ทุกคนเป็นเจ้าของ หมายความว่าการบริหารงานทุกอย่าง จะเป็นสถานที่ จะเป็นกิจกรรม หรือกรณีใดๆ เนี่ย ผู้ที่เป็นเจ้าของคือศิษย์เก่า เพราะฉะนั้นก็ขอฝากเรื่องนี้ให้กับศิษย์เก่าทั้งหลายด้วย
สีเวียงพิงวินนา ผู้ที่สาธุดีที่เพียงได้ ขอเทิดเกียรติทุนเมตตาศึกษาเชียงใหม่ ปารพีปิ้งใหญ่หยุดไหลเอ่ย
หลวงพ่อเป็นผู้ที่ก่อตั้งโรงเรียนเมตตาศึกษานะครับ ก็ถือว่าเปิ้นได้ปลูกต้นไม้ไว้ต้นนึ่งนะครับ เวลาผ่านไปต๋อนนี้ต้นไม้ต้นนั้นก็ผลิดอกออกผลนะครับ มีลูกไม้ มีหน่วยไม้ออกมาเกือบ 5,000 หน่วยนะฮะ ก็กระจายไปอยู่ตี้ต่างๆ ทั่วโลกนะฮะ ก็สระเกล้าดำหัวตั้งแต่ตุ๊เจ้านะครับ ซึ่งเป๋นตุ๊เจ้าตี้เป๋นเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงองค์ก่อนนะครับ แล้วก็มีครูบาอาจ๋ารย์มานั่งรออยู่นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็มีโอกาสได้มาเจอกับอาจ๋ารย์ตี้สอนเฮาเมื่อสมัยยังเป๋นละอ่อนอย่างใกล้ชิดนะ ก็ครูแต่ละคนเปิ้นก็ดีใจ๋นะครับ ตี้ได้เจอกับลูกศิษย์สมัยละอ่อนนะ มาเจอกั๋นแหมครั้ง ลูกศิษย์กับครูก็หัวขาวไปพร้อมๆ กั๋นนะ บางคนก็ปาภรรยามาตวยนะ อันนี้คืออาจ๋ารย์ตู่สุรชัยนะ เป๋นเพื่อนร่วมชั้นนะ ก็หัวขาวพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ ก็เป๋นภาพบรรยากาศแห่งความสุขนะ เสร็จแล้วก็มีก๋านรดน้ำดำหัวแบบคนเมืองนะครับ ก็คือเอาสลุงแก่นน้อยๆ นะครับ ใส่น้ำแล้วก็หื้ออาจ๋ารย์เปิ้นพรมน้ำหื้อนะครับ เป๋นพิธีนะครับ ครูสุรจิต ครูสุทิศปกรณ์นะครับ ซึ่งสอนศิลปะผมในสมัยละอ่อนนะครับ แล้วก็ครูสว่างโกษารัตน์นะครับ ก็เป๋นครูตี้ถ่ายรูปเก่งมากนะครับ
แมลง
แล้วก็ครูองอาจนะครับ ครูเสถียรนะครับ
ไปเลยเนาะ แมลงนี่ผมว่ารุ่นไหน รุ่น 16 รุ่น 20 รุ่น 17 นะ ที่เปิ้นว่าจะละอ่อนไปดูแลนี่ก็ฝากดูแลนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ แล้วก็อยู่กับ
แล้วก็ครูสว่างเรืองสวัสดิ์นะครับ ซึ่งเป๋นครูใหญ่แล้วก็ผู้ตี้ชอบแต่งเพลง ก็แต่งเพลงมาร์ชของโรงเรียนเมตตาศึกษานะ
เดี๋ยวแมลงเนี่ยมากันใหม่เนาะ อย่าลืมนะ รุ่นไหนจะถ่ายรูปกับคุณครูกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในช่วงสุดท้ายเชิญได้เลยนะครับ
แล้วก็มีตุ๊เจ้าหลวงพ่อองค์ปัจจุบันของละอ่อนโรงเรียนเมตตาศึกษานะ ก็คือตุ๊เจ้าตี้เป๋นเจ้าอาวาสของวัดเจดีย์หลวงในปัจจุบันนะ พอเสร็จจากพิธีต๋อนนี้ก็ไปเจอกั๋นตี้งานเมื่อคืนนะ คุณวิเชียร เชิดชูตระกูลทองนะ ซึ่งเป๋นอดีตนายกคนก่อนนะ คืนนี้ก็ม่วนงันสันเล้ากั๋นเต็มตี้นะ รุ่น 17 นะ ซึ่งนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเมตตาศึกษาก็เป๋นเพื่อนในรุ่นเดียวกั๋นนะครับ ในรุ่น 17 เพื่อนแต่ละคนก็มาหื้อกำลังใจ๋กั๋นเต็มตี้นะครับ อันนี้รุ่นน้องรุ่นตี้ 18 นะครับ ก็จะเป๋นรุ่นตี้มาฮับไม้ต่อในก๋านเป๋นนายก แล้วก็สร้างคณะกรรมการขึ้นมาดูแลโรงเรียนเมตตาศึกษาต่อไปนะครับ อันนี้คือครูสว่างเรืองสวัสดิ์นะครับ ครูเสถียร นันทวงศ์นะครับ ศิษย์เก่าแต่ละคนก็ร่วมใจ๋กั๋นมาร่วมงานในคืนนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เสร็จแล้วก็พร้อมใจ๋กั๋นฮ้องเพลงมาร์ชของโรงเรียนเมตตาศึกษานะครับ
รวมใจทุกทิศทาง พวกเราต่างสามัคคีมีน้ำใจ สีเวียงพิงวิ่งล้าน ประวัติศาสตร์พื้นที่ที่เปรียบได้ ขอเทิดเกียรติทุนเมตตาศึกษาเชียงใหม่ บารมียิ่งใหญ่อยู่ไหนเอ่ย
เสร็จแล้วก็มีก๋านมอบโล่หื้อกับศิษย์เก่าดีเด่นในปัจจุบันจ๋ำนวนแปดคนนะ ก็เป๋นศิษย์เก่าเมตตารุ่นตี้ 8 นะ
มานี่ได้เลยครับ
รุ่นตี้ 13 นะ ก็เป๋นนายแพทย์ นายพล นายพัน แล้วก็เป๋นนักบิน เป๋นครูนะครับ ก็หลวงพ่อปลูกต้นไม้ไว้นึ่งต้นนะ ต๋อนเปิ้นยังมีชีวิตอยู่นะ ต๋อนนี้ต้นไม้นั้นก็งอกงามนะครับ ผลิดอกออกผล ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะ ต๋ามตี้หลวงพ่อเปิ้นได้ตั้งใจ๋ไว้นะ
แสดงว่าอยู่บ้านนี่ให้เข้าห้องซ้อม
อันนี้คือแซ่หวนอันดับหนึ่งของเชียงใหม่ ยกตบมือให้หน่อย
ก็ในงานคืนนี้ก็ท่านนายกสมาคมจัดได้อย่างดีนะ เพราะว่าใช้ทีมออร์แกไนซ์ นักดนตรีนะ แต่ละคนก็ระดับมืออาชีพของจังหวัดเจียงใหม่เลยนะ ตี้จริงท่านนายกฮ้องเพลงไปสามเพลงนะ เป๋นเพลงม่วนๆ ทั้งนั้นนะครับ แต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์นะฮะ ก็เลยได้แต่ตัดเอาเสียงเฉพาะก๋านเล่นแซกโซโฟนของอาจ๋ารย์เปิ้นมาประกอบในคลิปนี้นะ ท่านยศพัฒน์ก็เป๋นเลขานายกสมาคม เป๋นศิษย์เก่ารุ่นตี้ 18 นะครับ ซึ่งปี๋หน้าก็จะมารับหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ รุ่น 17 คือรุ่นผมในปี๋นี้ก็พร้อมใจ๋กั๋นมาหื้อกำลังใจ๋เพื่อนร่วมรุ่นนะ ซึ่งเป๋นนายกสมาคมในปี๋นี้นะครับ ก็มาแสดงความดีใจ๋กับเพื่อนคนนึ่งนะ ตี้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าตี้ก๋านงานนะ แล้วก็ยังมีความตั้งใจ๋ตี้จะมาจ้วยโฮงเฮียนเก่าแหมนะครับ เปิ้นบอกว่าเปิ้นทำเพื่อหลวงพ่อนะ คือทุกคนก็คิดอยู่เสมอนะว่าทุกคนมีทุกวันนี้เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะฮะ
มาที่ได้เลยครับ
คิดว่าในปี๋ต่อๆ ไปรุ่นน้องตี้มารับหน้าที่ในเรื่องคณะกรรมการบริหารสมาคมนะครับ แล้วก็นายกนะครับ ก็คงจะรับช่วงต่อไปทำหื้อดีกว่านี้นะ บ่ว่างานของสมาคมหรือว่างานกลุ่มเมตตาอาชีพนะ ก็ขอฝากฝังไว้กับรุ่นน้องรุ่นตี้ 18 ต่อไปนะครับ ตราบใดตี้แม่น้ำปิงยังไหลอย่างนี้นะ ความเป๋นเพื่อนเป๋นปี้น้องของเฮาก็ยังคงมีอยู่ตลอดไปนะครับ
อาจารย์เกื้อกูลอยู่ไม่ห่าง ศิษย์เก่าใหม่ รวมใจทุกทิศทาง พวกเราต่างสามัคคีมีน้ำใจ สีเวียงพิงวิ่งล้านนา ทั่วทิศาพื้นที่ที่เพียงได้ ขอเทิดเกียรติทุนเมตตาศึกษาเชียงใหม่ ปราณีปิงใหญ่หยุดไหลเอ่ย